การออกกำลังกายสำหรับวัยทำงาน อายุตั้งแต่ ห้าสิบเอ็ด ปีถึงอายุ ห้าสิบสี่ ปี ช่วงที่หนึ่ง ท่าวอร์มอัพ ท่าที่หนึ่ง นั่งคุกเข่าทับส้น มือทั้งสองข้างแทงตั้งบนหน้าขา เงยหน้าขึ้น สรรพคุณ แก้ลมเสียดทั่วร่างกาย ท่าที่สอง นั่งชันเข่า มือข้างที่ชันเข่าแขนตึง มืออีกข้างจับปลายนิ้ว สรรพคุณ แก้ลมเจ็บ ศีรษะตามัวและแก้เกียด ท่าที่สาม นั่งขัดสมาธิ มือข้างหนึ่งเหยียดตรง มืออีกข้างจับปลายนิ้ว เอนตัวลงช้าๆ สรรพคุณ แก้อาการปวดแขนเคลื่อนไหวไม่สะดวก ท่าที่สี่ เหยียดขาทั้งสองข้างออก มือทั้งสองข้างจับที่หน้าขา ก้มตัวลงช้าๆ สรรพคุณ แก้ตะคริว มือตะคริว เท้าตะคริว ท่าที่ห้า มือทั้งสองค้ำพื้นแขนตึง ขาทั้งสองชันเข่าขึ้น สรรพคุณ แก้อาการตึงเมื่อยเข่าและอาการขาชา ท่าที่หก นั่งขัดสมาธิเพชร มือข้างหนึ่งจับหู และมืออีกข้างจับข้อศอก พร้อมบิดตัว ช้าๆ สรรพคุณ แก้ปวดหลัง ท่าที่เจ็ด มือทั้งสองข้างกางออก มือข้างหนึ่งจับพาดศีรษะ มืออีกข้างแนบข้างแก้ม สรรพคุณ แก้เคล็ดขัดย่อไหล่ ท้องและอก ท่าที่แปด นั่งขัดสมาธิเหยียดขาตรง มืออีกข้างจับหน้าขา พร้อมเอนตัวลงช้าๆ สรรพคุณ แก้ความเมื่อยล้าช่วงเอวและขา ช่วงที่สอง ท่าออกกำลังกาย ท่าที่หนึ่ง ยืนตัวตรง มือทั้งสองข้างเท้าสะเอว ย่ำเท้าตามจังหวะ ดังนี้ หนึ่ง สอง สาม แตะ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  สรรพคุณ บรรเทาอาการปวดเมื่อยและชาบริเวณสะโพก ท่าที่สอง ชูมือขึ้นเหนือศีรษะ มือข้างหนึ่งตั้งวงแขนตึง และมืออีกข้างจับปลายนิ้ว ย่ำเท้าตามจังหวะดังนี้ หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ สรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อย ท่าที่สาม มือข้างหนึ่งเหยียดขึ้น และมืออีกข้างเท้าสะเอว ย่ำเท้าตามจังหวะดังนี้ หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ หนึ่ง สอง สาม แตะ สรรพคุณบรรเทาอาการแก้ปวดอกและปวดเอว ช่วงที่สาม ท่าคูลดาวน์ ท่าที่หนึ่ง พาดขาข้างหนึ่งขึ้นมา มือทั้งสองดันคางขึ้น ท่าที่สอง มือทั้งสองข้างจับขา ท่าที่สาม มือข้างหนึ่งจับคาง มืออีกข้างจับข้อศอก พาดขาขึ้นมาและเงยหน้าขึ้น ท่าที่สี่ ยกขาขึ้นมาด้านหลัง มือทั้งสองข้างจับข้อขา ท่าที่ห้า มือข้างหนึ่งจับขา และมืออีกข้างจับบริเวณหัวเข่า ย่อตัวลงเล็กน้อย